ว่าแล้วไม่ทัน
ก็จีวิ่งช้าไปหน่อย
ไม่อยู่ดีมาแหละ เล่นตอนแรก
ดูเชือกครับดูเชือกดูเชือกโมชิดูเชือกคนคนอื่นดูเชือกด้วย เอาแล้ว โมชิต้องหันเลยอ่ะคือพอเชือกขึ้นใช่ป่ะแล้วดูดูว่ามันว่ามันถ้ายกมือเนี่ยหันหลัง ถ้าลดมือ หันหน้า
โอ้ แต่ตอนนี้ก็ไปช่วยผมเลยนะ
เข้าตำแหน่งเข้าตำแหน่งเข้าตำแหน่ง เฮ้ยคุณบอมระวัง
อู้
มองหันออกนะ
ไม่เป็นไรครับคุณโมชิเราฝึกตรงนี้ก็ไปอาทิตย์เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ใจเย็นๆไม่เป็นไรค่อยๆดูครับ
สามเปอร์ว่ะ
ไซเลนไซเลน
ไรก้ากว่ามันจะหันเส้นถูกนี่โอ้ตายจนเพื่อนบ่นอ่ะ
หมดมาเลย ติดสแต็กแล้วขาด
เออสักที อ้าวจะวิ่งจะวิ่งออกนะหมดเวลา
โมชิโมชิมันมีวิธีดูอีกแบบนึงนะผมลืมบอกถ้ามันคานอ่ะโมชิมันก้มอ่ะมันนั่งยองยองอ่ะ
สิบ stack สิบ stack
ถ้ามันนั่งยองๆอ่ะโมชิโมชิหันหน้าหามัน จำว่าถ้าอ่า
คือตอนลงเนี่ยตอนลง
ใช่ใช่ตอนเชือกอ่ะลองดูมันจะมีท่านั่งยองๆตัวหนึ่ง อ่าผมผมไม่ได้ดูมือนะผมไม่เคยดูมือด้วยผมผมดูอย่างนี้มาตลอดคือโมชิดูว่ามันนั่งยองๆถ้ามันนั่งยองๆหันหน้าหามันถ้ามันถ้ามันไม่นั่งยองก็ ก็ทำทำสิ่งที่ตรงข้ามอ่ะ
ก็ถ้ามันนั่งก็วิ่งไปก่อนมันนะ
ใช่
ไม่ต้องแชร์เลยแหละดีบัฟ
สิบ stack ห้ามเอาโอ้เอาแชร์ได้ด้วย
บอมอย่าแชร์นะหัวดำ
เฮ้ยไม่ตายไม่แรงขนาดนั้น
ผมผมแบบได้ผู้คมเลย
ไอ้ตาโคตรแรง
ดึงแล้ว
แชร์
ตาย
โอ้ไม่กล้า
เนี่ยกับผมบัตรโห
ปั่นคู่ปั่นคู่
ส่วนคู่
อย่ามา อย่ามา
แจ็คไอเวน โอ้ยดีนะไม่มา
เดินออกไปแล้วเดินกลับมาทำไมเนี่ย
มันกระเด็น
อ๋ออ๋อเวแล้ว
อะไรเนี่ย
เดียวสวรเดียว
โอ้โห
สวรเดียว
โอ้โห
วงแตก
ดีดีนะลิงตรงนี้
เมื่อกี้กดผิดกดสตรีกันโซนไปมันเลยดูด
โอ้เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นแบบวิ่งกระจายกันแบบเมื่อกี้
แล้วเราก็แก้สถานการณ์ได้ด้วยนะ ตอนเดียวครับ
กงจักรไม่ กวนเว้ยไอ้ไอ้ไอ้กงจักรกันเนี้ย
ถ้าบอมตีช้ามันจะมีกงจักรได้ถึงห้าอันเลยนะ
หรอ ลองไหม
รายการไม่ร้อง
ออกห่างจาก
ทำทำเป็นคนเก้าไปได้
ดีนะ disable ไปด้วย
อะไรอ่ะ คู่คู่
ผมอยู่ตรงนี้ให้
อย่าอยู่กลางอย่าอยู่กลางอย่าอยู่กลาง
นี่แน่บอมนี่แน่
ระหว่างคู่ครับจำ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 ไว้เสมอว่าอย่าอย่าเข้าอย่าอยู่อันใกล้กับ อันใกล้กับอันไกลอะอย่าเข้า
เดี๋ยวเราได้ไปสว่างคู่ตอนเฟสนี้ผมไม่ยินยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันจะเข้าแล้วนะมันจะเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก
ค่อยบอกค่อยบอก
อย่าไปทิศเหนืออย่าไปทิศเหนือ
โอ้ stun หน่อย stun stun
stun หน่อย stun หน่อย stun หน่อย
เขียววะเนี่ย
เดียวเดียวสวรรค์เดียวออกห่างออกห่าง
คุณบอมเก็บไอ้เก็บเก็บเลสวีไว้อ่ะเวลาเวลาบอลมันเข้าไป
แชร์แชร์ฮารุตมาแชร์
ให้ผมเก็บไว้อยู่
ทำมีฮารุตอยู่เหรอ
จุดไหน
ฮารุตฮารุตอยู่ไหนลืม
ขอพัดพิงหน่อย
ไอ้ลูกไม่เข้า
ตายละตายละ
เย้ผ่าน
หายโดนโดนกงจักร
ไม่เป็นไร
ท้ายเลย
ทำรถชอบแอบคิวแล้วก็ไม่แชร์ด้วย
ต้องต้องวนไหมตรงนี้หรือเข้าเลย
ตอม
เอาเลย
ภาพเพื่อน
หนึ่งเด
เอาเลย
โอเคโอเค
หนึ่งเด
อะไรกัน
ไปเก้าไปเก้าแบบนึงไปเก้า
โกดหน่อยโกดหน่อย
เอากดได้เหรอ
กดโกดแล้วก็เข้าเข้าไปเลยโอเค
อ่า
เข้าดีแล้วดีแล้วอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
จะได้รีเป็นเบสาม
ผมร้องเพลงข่าวไว้เลยแล้วกัน
ดูพื้นนะดูพื้นนะดูพื้นดูพื้น
พื้นและวงมาพร้อมกัน
ยืนในพื้นด้วยอ่ะต้องดูดีๆครับ
บอกว่าให้ครบ
แดงบนล่วงล่างสอง
เป็นพื้นสูงด้วยนะ
เยส
สวยสวยสวยต่อไปตาต่อไปมีหลอกนะตาต่อไปมี
ตามเมลอนตามเมลอน มารับมารับฮิว แอดจะมาแล้ว
ครับ แอล บี ครับ แอล บี เลยครับ
ยังยัง
ครับ อันนี้เหรอ
ไม่ทัน
ทันนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย
เอาชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่พาลินพาลินกดจังหวะ เอามาตามไม่ถูก
เฮ้ยได้เว้ย จังหวะเมื่อกี้เลยสวย
เพราะเพราะผมเพราะผมจำได้ว่าว่าว่า raid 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 อื่นเขาเขาเขา limit ตอนนั้นเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
สอง
มามามาข้างล่างมาข้างล่างคนนึงมาข้างล่างคนนึง
ตายแล้ว
มาข้างล่างคนนึง เฮ้ย
เมลอนจะมาทำไม
เอ้า
ก็ให้มันได้สี่ไง
เฮ้ยแล้วรอดอ่ะ
เมื่อกี้มันสองเองข้างบนน่ะ
ก็นี่ไงผมรอดเห็นปะ
ข้างล่างมันสี่แล้วคนไม่พอ
มันไม่พอ
เขาเลยวิ่งเข้าไป
ตีแอดก่อนครับไม่เป็นไรแอดก่อน
มันน้ำลม
คน
ตีแอดก่อน
ตาย
บอวอลเกอร์ตีแอดครับ
วิ่งเข้าไปไม่รอด
บอลวอลเกอร์
พื้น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 
เฮ้ยบอวอลเกอร์ไม่ตีแอดครับ
ไม่ใช่ลองพื้นอยู่
โดนแอดยิงตาย
เฮ้ยสปอยมาคุณบอลต้องไปตีก่อนเลยนะไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่ทันไม่งั้นแอดเนี่ยคือถ้าถ้าแอด
เอ้า
ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้
ตายช้ามันจะยิงคนตายอ่ะ
ถูกแล้วเหรอ
ยืนอยู่ด้วยกันไม่เห็นเลย
ก็เห็นนอนนาน
ไม่คนละหนจัง
รู้รู้จังหวะแล้วเมื่อกี้
สนุกดี
จะมาตามไม่ถูก
เจอดูชุลมุนเหลือเกิน
สนุกดีอ่ะ
ตั้งนานกดไปเลย
ไม่ก็ไม่เมื่อกี้กล่าวว่าเอาเผื่อไว้ไงไม่เผื่อเกิน
รู้ต่อเวลาไหม
ต้องสามสิบห้านาทีไม่ใช่เหรอ
เอ้าหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้ว
ที
โอ้ยอีกขออีกทีขออีกที
อะไรหรอหมดเวลาอะไรหรอ
นาที
มัน
เดี๋ยวต้องสามห้านาทีไม่ใช่
หมดเวลาเมตาตอนไง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ใครสนแล้วครับ
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เนี่ยรายการรายการพูดถูกมากผมกดไลค์ให้รายการ
เมตาตอนนอนตอนกลางวันเยอะๆดิ กลางคืนก็ไม่ต้องนอนอยู่ยาวไปตีสี่เลย ตีสี่ก็ไป
ตีสี่อะไรนะลุง
ไม่ใช่เมตาตอนเขาตีสี่ต้องไปทำอะไรสักอย่าง
จะเป็นขายตัวจับไง
อืม แต่ถ้าอยู่กับอยู่บ้านกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็จะว่าว่าแบบทำไมนอนกลางวันนอนกินบ้านกินเมือง
นอนกินบ้านกินเมือง
อืม
ของผมไม่อ่ะของผมถ้าตอนดึกจะตอนด่าตอนกลางวันไม่เป็นไร
แปลกเนาะผู้ใหญ่อะ
ลุงก็ผู้ใหญ่ไหมครับ
ลุงคิดว่าเป็น
แต่คือลุงจะบอกว่าลุงยังไม่เป็นผู้ใหญ่
จะว่าลุงเด็กนะ
นี่ไงเนี่ย
ทำไมมัน
เสียงลึกเข้ามาเลยนะ
ทำไมมันวกมาเข้าตัวได้วะเนี่ย
ก็คือลุง
คุณพูดอะไรผมก็บวกเขาลุงได้หมดเลย
เฮ้ย
มันเอียงนะ
ลุงเฮ้ยทำไมก็กู
เฮ้ยดูว่ะ
ไปไปไปไหนไป
เฮ้ยมีสับขาหลอกเมตาตาน
มีสับขาหลอกด้วยอ่ะมีสับขาหลอกด้วยอ่ะ สับขาหลอก มันได้แบบน่ากลัวมากอ่ะนั่นไง
อ้าวหลอกบอมสำเร็จ
ทางนั้นมันแคบไงโอ้ยตายว่ะ
นั่นไงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะว่าไปแล้ว
คุณเบนต้องกดบัฟลับ กดบัฟลับนิดนึง
ผมได้ถึงทางสุดท้ายใช่ไหมเล็ดเล็ดเล็ดน้ำเราอย่างนี้
ตรงเมื่อกี้
ตอนนี้ไม่นับไม่นับ
ใช่เขาเป็นตรงสัมภาษณ์
ไม่ง่าย
ไม่นับไม่นับ
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังโอเค
ทันได้ไงวะ
อยู่กับลุงลุงลุง
เฮ้ย
อยู่
มาหน่อยครับ
เดี๋ยวผมอ่ะกูดาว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 อยู่
อ้า
เสียงอะไรวะ
อะไร
ยาเออ
บ๊ายบายลุง
ทำไมพี่โผ
ที่ผมไม่ได้ยิงไม่ยิงสักนัดเลยนะ
ผมยังไม่ที่ไม่ได้มันคูดาวนานอ่ะ
เข้าแล้ว
แล้วแทงก็ไม่กดอะไรสักอย่าง
โอ้ยโคตรฮาเลยเมื่อกี้
ทำไมพี่โผ
วิ่งหนีดีกว่า
โอ้โหน้ำตาไหลเลย
ชิบแปงแล้วเกิดตรงระเบิด
มันคู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้
ระเบิดหายพอดี
แต่เมสแต่เมสมันคูดาวสองนาทีอ่ะ
อ๋อ
เอ้าอ๋อ
มาทำอีก
ดูไรกล้าเสียดายจัง
เพื่อ
ว้าย
มัวแต่แบบ
ฮิว
มัวแต่คุย
ฮิว
เอาใหม่ตายเอาใหม่ตาย
อะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงก็โดนระเบิดตายอยู่ดี
รอได้ยังวะ เฮ้ยใครแบบใครประชิดเฉพาะทางใครเมื่อกี้ได้ไหม
อะไรอ่ะ
พาหลุมบ่ายเลยเนี่ย